สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมา ไต่ rank นะครับ Pokemon TCGLive นะครับ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าใน Pokemon ในวงการการ์ด Pokemon เนี่ยเขาจะเรียกว่า rotation นะครับ ก็คือ การนำการ์ดบางใบที่มีอายุไข ถึงอายุไขของมันและที่จะต้องออกจากเกมนี้ไปเพื่อที่จะนำการ์ดใหม่มาเพื่อรักษาสมดุลของ meta หรือว่าแบบไม่ให้ deck ไหนเก่งจนเกินไปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าทัวร์นาเมนต์เยอะมาก เพราะว่ามันจะปิด season แล้ว ซึ่งที่ญี่ปุ่นก็ rotation ไปเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ฝั่งประเทศไทยกับฝั่งอเมริกายุโรปที่ ยังไม่ได้ rotation ตามญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง ผมก็เลยจะมาซ้อมในนี้ไต่ rank ไปด้วยเพื่อที่จะไปเตรียมตัวแข่ง ในลีกจริงๆนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้เป็นเกมที่สามของผมแล้วแต่ว่า ถ่ายไปแล้ว สองคลิปแต่ว่า error ทั้งคู่เลย ก็เลยมาอัดใหม่ เริ่มก่อน โอ้ เราเป็นโดลเพาเราเริ่มก่อนดีกว่า ไม่รู้เราจะโดนอะไรตีเอ้ยเราเราโลตอม โดลเพาเลย ชัวร์กว่า ติดสเก็ตบอร์ดเอาถ้าโลตอม ถ้าโลตอมติดสเก็ตบอร์ดแล้ว ถ้าโลตอมติดสเก็ตบอร์ดแล้วเออ แล้วลูมิเนียนของเราติดไพ่ แล้วเราจะใช้หิน V-Star ไม่ได้ เราก็จะ จั่วก่อน จั่วก่อนเลยอย่างแรก เรจิดาโกเนี่ย turn แรกเนี่ยเขาน่าจะตีเราไม่ได้ฉะนั้นไม่เป็นไร หรือเปล่า เขาน่าจะตีเราไม่ได้แหละเดี๋ยว turn หน้าเราจะเอา เราจะซูโบมี่ขึ้นไปก่อน เราจะเรียกฟอฟฟินเราจะเรียกซูโบมี่ขึ้นไปก่อนแล้วก็ แล้วก็อะไรอ่ะ อุ้ยเขารีมือเลย ยังไม่ทันคิดเลยรีมือไปแล้ว เรามี unfair stamp เรา อืม โอกระปองสอง ตัว คิลิงโกะ คือผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ อาจจะพยายามปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆ คือ deck เขาอ่ะเป็น deck ที่ เขาเรียกว่าอะไรดี มีความ aggressive สูงมากและเหมือนจะได้เป็นแชมป์ เมื่อ ทัวร์นาเมนต์ ไม่กี่ทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าจะเป็น deck ที่จะถูก rotation ออกไป แล้ว คนก็เลยช่วงนี้คนก็เลย น่าจะ one last ride กับ deck นี้พอสมควร แล้วเขาก็โอ้โหเอา Prime Catcher ลงไปแล้วด้วย ทีนี้ผมจะต้อง มีความจำเป็นมากที่จะต้องเอาซูโบมี่ขึ้นไปนะครับ ไม่งั้น turn หน้าเนี่ย เดี๋ยวเขาจะตีเราตายนะครับ จี้ไปก่อน มีความจำเป็นอย่างมาก เอ๊ะจะติดจี้ไว้ก่อนดีไหม ผมว่าติดไปเลยก็ก็ได้ ก็ดี Basic energy card to put into your hand ก็ติด โดนบอสขึ้นไปตี นี่เดี๋ยวติดทีละตัว แต่ถ้าหน้าติดใหม่ แล้วก็จะตีเลย Itchy Pollen เราทีนี้เราตีปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัวเล็กเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเขาตีไปแล้วเนี่ย เขาจะล็อก item ฝั่งตรงข้ามไม่ให้ฝั่งตรงข้ามใช้นะครับ คือทีเนี้ยเขาจะทำอะไรกับ item ไม่ได้เขาจะใช้ได้แค่การ support เนี่ยเห็นว่าเขาจบ turn แล้ว จบ turn แล้วทีนี้ก็ ตาเราแหละ ปึ๊บ อืม เอาโรลอนจิลงมาทีนี้ หาก่อนคำสั่งสอดแนว อืมทำไมผมถึงรู้ว่าภาษาภาษาไทยมันเรียกว่าอะไร เพราะผมอ่านมาเยอะ <laughs> ทีนี้ไปเลยเราเผา เอามาให้หมด ทีนี้เราก็จะมีเขาเรียกว่า engine จั่ว เยอะพอสมควรแล้ว turn หน้าเราจะโว evo เป็น Dragapult อี เอ็กซ์ ทีนี้เนี่ยเรายังล็อก item เขาอยู่ ได้ ต่อให้ turn หน้าเราโดนรีมือไปเนี่ย เราก็ยังมีของจั่ว ไอตัวเนี้ยครับ ที่เขียนว่า stage หนึ่ง drag lock เนี่ย มันจะ สามารถทำให้เราเปิดการ์ด บน top deck ของเราสองใบ แล้ว เขาจะ เรียกว่าอะไร เขาจะเลือกหนึ่งใบขึ้นมือแล้วอีกหนึ่งใบเนี่ย เขาจะ เอาลงใต้กล่องทำให้เราเปิด deck ได้แล้วเราเลือกการ์ดมาเป็น choice ได้นะครับ อืม จั่วปั๊บติด energy ทีเนี้ยเราอยากหา ทีเนี้ยเราอยากหาฟูดิน มากกว่า หาบอสด้วยก็ได้ โอ้ อืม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  อืมอืมโอเค not bad not bad ปั๊บ อืม แล้วก็ เอา Ultra Ball เลย เอา เอ่อ อ่ะเขายอมแล้ว เพราะว่า เราล็อก item เขาเนี่ย เขาเล่นไม่ได้แล้ว โคตรเก่ง ก็ผมตั้งใจจะไต่ rank ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อยากได้สักประมาณ พันหก พันเจ็ด นะครับ เพราะว่า อ่า ladder รอบก่อนเนี่ย เดือนก่อนผม อยู่แถวๆนั้นอยากกลับไปอยู่ที่เดิม ครับ ก็เพราะว่า rank ที่ rank มันร่วงมา เพราะว่าลอง test deck ไปเรื่อย แล้วก็แพ้ แล้วก็อะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาเล่น deck ที่มัน เออ จริงๆจังๆมากขึ้น ก็เริ่มไต่ได้แล้วที่แรกลงไปอยู่ พันสาม อะไรอย่างงี้ ผมก็อยากไต่ rank ขึ้นไปเพื่อที่จะไปเจอคนเก่งๆ ไปเจอ อะไรที่ทำให้เราได้เรียนรู้ไปกับมันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม